สวัสดีครับวันนี้อยู่กับตะเข่งเต็งบอลนะครับหรือช่องทีเด็ดบอลเต็งเล็งเจ้ากับทัศนะทีเด็ดบอลวันนี้วิเคราะห์บอลประจำวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะก็วันนี้เหมือนเดิมและเช่นเดิมครับหยิบยกทัศนะมาฝากกับเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเป็นทัศนะตัวเดียวคัดเน้นๆเหมือนเดิมนะฮะสำหรับเมื่อวานนี้ครับคนที่ติดตามในแง่ของทัศนะของตะเข่งเต็งบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเดียวคัดเน้นๆนะครับหรือในเรื่องของทัศนะช่องเสวนากาบอลกับทัศนะบอลเต็งสองคู่นะครับก็รับประทานกันไปเต็มฝักเต็มข้อเลยนะเมื่อวานนี้นะครับหรือแม้แต่คู่ที่เก่งบอลหยิบยกมาให้เมื่อคืนนี้อย่างคู่ระหว่างฮาก้าครับเจอเจอนะครับกับทางด้านอิคินาสนะครับทีมดังจากดิวิชั่นที่สองเพิ่งจะเลื่อนชั้นมาเป็นทีมน้องใหม่นะครับบอกว่าเลยว่าคุณภาพชื่อชั้นโดยรวมแล้วฮาก้าดูเหลื่อมกว่าอยู่แล้วนะครับก็ฮาก้าไม่ทำให้ผิดหวังครับเมื่อคืนนี้รับประทานกันไปขอแสดงความยินดีด้วยกับสมาชิกท่านที่ติดตามทัศนะในส่วนนี้นะแล้วก็ในส่วนของเพื่อนๆที่ติดตามทัศนะในกลุ่ม วี พี ก็ยังมีผลประกอบการดีแบบนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่อยากจะพลาดทัศนะหรือแนวทางแบบนี้นะครับสามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะครับในกลุ่ม วี พี เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในเรื่องของทัศนะบินบอลสเต็ปและก็ตัวเต็ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมที่คณะบอลจะหยิบยกมาให้กับสมาชิกท่านในกลุ่ม วี พี เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดิมครับ แอท เค เอช หนึ่งหกแปด เข้ามานะครับมาครับวันนี้กับทัศนะหนึ่งคู่หน้า YouTube ที่เกตบอลจะหยิบยกมาวิเคราะห์มาพูดคุยกันในเรื่องของทัศนะหรือแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในการเลือกจิ้มเลือกลงทุนนะครับคือเป็นการเจอเจอกันของสองทีมในค่ำคืนนี้นะครับโดยที่ว่านะครับวันนี้จะเป็นการเจอเจอกันของคู่ระหว่างเวสต์บอม อ่าบิสแอลเบสนะครับเปิดบ้านนะฮะต้อนรับการมาเยือนนะของฝั่งทางด้านซันเดอร์แลนด์นะครับโดยที่ว่า rate ราคาวันนี้เปิดมาให้กับฝั่งทางด้านเวสต์บอมบิดเนี่ยนะครับต่อที่ราคาครึ่งลูกก่อนนะฮะต่อครึ่งใบนะฮะราคาปัจจุบันต่อขึ้นมาต่อที่ราคาครึ่งควบนะฮะถามว่าโอกาสที่สามารถก้าวผ่านมีความเป็นไปได้ไหม กับแรงจูงใจของทั้งสองทีมในค่ำคืนนี้ประกอบกับฤดูกาลนี้กำลังจะจบลงนะฮะตอนนี้เวสต์บอมบิดหลังอันดับที่ห้าครับแน่นอนครับว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับกับคู่บอลคู่นี้ก็มีโอกาสนะครับในการที่จะเป็นฝั่งทางด้านทีมเจ้าบ้าน ในการเก็บสามแต้มเพื่อรักษาโซนพื้นที่ตอนนี้ครับเขารั้งอันดับที่ห้าอยู่ครับมีคะแนนนับไล่เลี่ยกับทางด้านนอริชซิตี้หรือแม้แต่ทางด้านเซาท์แฮมป์ตันอยู่นะครับตอนนี้มีเจ็ดสิบสองแต้มนะครับในขณะเดียวกันกับทางด้านซันเดอร์แลนด์ตอนนี้เป็นทีมรั้งอันดับที่สิบสามของตารางกลางตารางแล้วกันนะครับไม่ต้องหนีตกชั้นไม่ต้องหนีเลื่อนชั้นไม่ต้องหนีไปไหนคือเป็นการลงลงเล่นให้ครบตามโปรแกรมให้ครบตามเงื่อนไขเท่านั้นเองนะครับโดยที่ว่าตอนนี้ทางด้านซันเดอร์แลนด์มีห้าสิบสามแต้มนะครับตอนนี้นะครับสำหรับคู่บอลคู่นี้ถ้าว่ากันตามในเรื่องของ rate ราคานะครับในเรื่องของฟอร์มหน้าเสือนะครับ rate ราคา win rate ที่เปิดมาในค่ำคืนนี้กับ rate ราคาที่เปิดมาให้กับเซาท์แฮมป์ตันตอนที่ราคา ศูนย์จุดห้า ราคาน้ำเลือกที่จะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า rate ราคาไหลของตารางของของฝั่งทางด้านซันเดอร์แลนด์อยู่ที่ไหลขึ้นไปเป็นสองบาทกับอีกห้าตังค์นะทิศทาง full time ครับหนึ่งคูณสองครับราคาเสมออยู่ที่สามบาทแปดสิบหน้าบนต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ หน้าบนรองอยู่ที่ สี่จุดสองศูนย์ ครับครึ่ง นะครับ สี่สิบห้า นาทีแรกอยู่ที่ราคาเสมอ หนึ่งจุดเก้าห้า นะฮะคู่นี้มองไปมองมาครับในเรื่องของสกอร์สูงต่ำครับราคาน้ำยังเลือกที่จะสนับสนุนให้คู่บอลคู่นี้มีสกอร์มากกว่า นะครับในเรื่องของสกอร์สูงลูกครึ่งนะฮะสองลูกครึ่งเนี่ยอยู่ที่ราคาน้ำ สองจุดหนึ่งศูนย์ เขามองว่าคู่นี้จะมีสกอร์ต่ำอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะครับคู่นี้ถ้าเกิดเค้นหาฝั่งใดฝั่งหนึ่งในการเก็บสามแต้มนะครับแต่เข็มบอลมองว่าคู่นี้จากทุกบริษัทที่เปิดมานะครับเขามองว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมีความเป็นไปได้มากกว่าที่จะสามารถเก็บสามแต้มหรือเก็บชัยชนะไปได้ในค่ำคืนนี้ ประกอบกับในเรื่องของเชิงสถิติของคู่บอลคู่นี้ฮะกับการที่เคยเจอเจอกันมาครับเซาเอ่อเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไม่แพ้สิบเกม นะครับ ทางด้านซันเดอร์แลนด์ไม่ชนะสามเกมที่เคยเจอเจอกันมานะครับคู่นี้มีสกอร์สูงสี่ในห้านะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะก้ำก้ำกึ่งกึ่งในเรื่องของสกอร์สูงต่ำนะครับวันนี้ครับต้องคู่ต้องเจอเจอกันครับโดยที่ว่าผลงานโดยรวมแล้วนะฮะ กับนอกบ้านในบ้านของทั้งสองทีมในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับเราไปดูกันในเรื่องของฟอร์มหน้าเสือของทางด้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนกันก่อนนะครับฟอร์มหน้าเสือของเขาเนี่ยนะครับตอนนี้เขาเป็นทีมที่รั้งอันดับที่ห้าครับกำลังทำผลงานหน้าเสือได้ค่อนข้างต่อเนื่องกำลังดีนะครับยี่สิบเกมหลังสุดชนะไปสิบเสมอไปหกแพ้ไปสี่เกมระยะห้าเกมหลังไม่หลุดแพ้ใครครับในนัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านรอตเทอร์แฮมชนะไปด้วยผลสกอร์ต่าง สองศูนย์ พูนสวัสดิ์เลยนะฮะผลงานในบ้านถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าที่ดีครับในรอบห้าเกมที่เหลือที่ผ่านมาครับในการลงทักแข่งในช่วงระยะที่ผ่านมาแพ้กับทีมอย่างทางด้านเซาท์แฮมป์ตันเช่นเดียวกันนะฮะที่มองว่าเป็นไปได้นะสำหรับคู่บอลคู่นี้ที่จะเกิดการแพ้ชนะกันเกิดขึ้นแต่โดยรวมแล้วถือว่าสูสีกันนะครับ สี่เกมหลังสุดหลังจากนี้ฮะชนะโคเวนที่ชนะบริสตอลซิตี้จบเจ้าวัตฟอร์ดชนะลอตเทอร์แฮมสี่เกมหลังสุดคือยิงทุกนัดนัดละสองประตู นะฮะ เรตติ้งชุดตัวผู้เล่นสภาพความพร้อมถือว่ากำลังอยู่ในช่วงพร้อมที่ถือว่าใช้ได้นะครับไม่เก๋นะสำหรับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเองนะครับในขณะเดียวกันกับฝั่งทางด้านผู้มาเยือนนะฮะแต่กบอลมองดูจากทรงบอลตอนนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วง ห้าเกมหลังสุดมีชนะแค่เกมเดียวให้กับทางด้านคาร์ดิฟซิตี้นะฮะ สี่เกมหลังสุดจบเจ้าซะส่วนใหญ่ครับมีหลุดแพ้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์สนะครับทีมระดับสุดท้ายตารางแค่ ห้าหนึ่ง นะฮะสองเกมล่าสุดตบตบสกอร์ไม่ได้ครับอยู่ช่วงมึนหมัดเมาหมัดอยู่นะเวลาตอนนี้ฮะ เจอเจอกับลีดยูไนเต็ดยันเสมอลีดมาได้ถือว่าทำได้ดีนะ ในการเล่นทีมเยือนต้นทุนเดิมไม่ดีหรอกครับเล่นนอกบ้านยี่สิบเกมหลังสุดชนะแค่ห้าเกมครับในนัดล่าสุดชนะทางด้านคาร์ดิฟซิตี้มาแค่เกมเดียวนอกเหนือจากนั้นครับไปพลาดท่ากับเบอร์มิงแฮมพลาดท่ากับนอริชซิตี้แพ้พลาดท่ากับทางด้านเซาท์แฮมป์ตัน ชนะจบเจ้ามานะครับสองเกมล่าสุดเท่านั้นเองนะครับ คู่นี้จะเจอกันในค่ำคืนนี้ครับกับโปรแกรมการแข่งขันในฤดูกาลนี้ครับแน่นอนว่าเวสต์บรอมวิชยังต้องการสามแต้มเพื่อรักษาโซนพื้นที่อยู่แล้วนะครับให้อยู่รอดปลอดภัยตามที่ระบุต่อไปคือได้เข้าในรอบเพลย์ออฟนั่นเองนะฮะหนึ่งในสองไม่ต้องรอเพลย์ออฟครับเลื่อนชั้นทันทีนะครับมิฉะนั้นแล้ววันนี้เวสต์บรอมวิชต้องการสามแต้มเพื่อรักษาโซนพื้นที่เช่นเดิมเพราะว่านอริชซิตี้ถ้าเกิดเก็บสามแต้มได้เขาจะมีเจ็ดสิบเอ็ดแต้มจะมีคะแนนมาห่างกันแค่แต้มเดียวในขณะที่กับทางด้านโควิดที่ตอนนี้รั้งอันดับที่เจ็ดอยู่นะครับ มีหกสิบสามแต้มนะครับมีทางด้านมิสเตอร์สโบนที่ไล่ตามมาติดในค่ำคืนนี้จะลงท้าแข้งแล้วมีโอกาสที่เก็บสามแต้มด้วยนะครับก็มีโอกาสที่จะยังได้ลุ้นรอบเพลย์ออฟอยู่เพราะว่าโปรแกรมการแข่งขันยังหลงเหลืออยู่นะครับ มิฉะนั้นแล้วครับกับทางด้านเว็บบอมบิดอัลเบสยังไงในค่ำคืนนี้ก็ต้องเล่นในบ้านเราด้วยนะโอกาสที่จะเก็บชัยชนะเนี่ยสูงมาก ประกอบกับราคาที่เปิดมาเนี่ยในเรื่องของเรทราคาที่เปิดมาค่อนข้างจะสนับสนุนให้กับราคาหน้าบอลต่อค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ เปิดมาเนี่ยนะครับจากที่สังเกตดูจากทุกบริษัทที่เปิดมาคือเปิดมาให้กับฝั่งทางด้านราคาหน้าบอลต่อต่อที่ราคาครึ่งลูกไหลครึ่งควบ นะครับณปัจจุบันตอนนี้ยังไม่มีการอัปเดตแต่เคบอลมองว่ากำลังจะไหลครึ่งควบและจะเป็นราคาลบสิบมานะครับตอนนี้เป็นราคา ศูนย์จุดแปด ราคาขาวต่อครึ่งเม็ด ราคาเสมอเปิดมา สามจุดเจ็ดห้า ขยับไปเป็นสามบาทแปดสิบ การันตีครับคู่นี้หน้าบอลต่อใช้ได้ฮะสวย นะครับ มองว่าโอเคเลยนะครับไม่ได้ถือว่าเวอร์หวาแต่ก็มองว่าคู่นี้ มาแน่นอนนะครับในเรื่องของราคาหน้าบอลต่อมองว่าน่าจะเฉือนหนึ่งประตูได้สกอร์สูงต่ำให้กดละราคาไหนครับสกอร์ที่เราดู win rate เมื่อกี้เนี่ยในเรื่องของการเกิดผลเกิดสกอร์ของคู่บอลคู่นี้ส่วนใหญ่แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเกิดในเรื่องของ under มากกว่าคือสกอร์ต่ำ คือเจอเจอกันเนี่ยไม่ได้ชนะถึงศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์นะฮะคือเป็นการชนะแบบเบียดเบียดเสียดกัน มิฉะนั้นแล้วคู่นี้กดสกอร์ต่ำเน้นได้ครับสองลูกครึ่งกดไปเหอะนะครับกดสกอร์ต่ำน้ำ ศูนย์จุดแปด กดได้นะฮะ กดไปเหอะมองว่าคู่นี้นะครับคืนนี้เวสต์บรอมวิชชนะเฉือนแค่เม็ดเดียวหรือ สองศูนย์นะครับไม่เกินนี้ฮะไม่เกินสามประตูแน่นอนครับแล้วก็ด้วยส่วนใหญ่ที่เลือกเชียร์ราคาหน้าประตูมองว่าตอนนี้เวสต์บรอมวิชเล่นในบ้านสี่เกมหลังสุดยิงทุกนัดด้วยนะครับเป็นตัวเน้นตัวเต็ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกมบอลการันตีว่าเวสต์บรอมวิชจะทำเงินให้กับเราได้เช่นเดิมชอบจัดขัดสวนที่ซึ่งหลายท่านมองว่าเอ้ยคู่นี้ตะเข่ง มันไม่มีคู่อื่นแล้วเหรอที่จะหยิบยกมาเป็นตัวเต็ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเยอะแยะครับเดี๋ยวรอชมติดตามเพิ่มเติมได้ในกลุ่ม วี พี ได้เลย เดี๋ยวคืนนี้จัดหนักจัดเต็มจัดเน้นให้เหมือนเดิมครับสเต็ปหกคู่ตัวชูโรงในกลุ่ม วี พี ของตะเข่งบอลมีดีกว่าที่คิดแน่นอนฮะใครอยากติดตามทัศนะแบบนี้ติดตามเพิ่มเติมได้ในกลุ่ม วี พี ครับ แอท เค เอช หนึ่งหกแปด สแกน คิว อาร์ Code ตามมุมขวาด้านล่างก็ได้ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ขอท่านโชคดีบ๊ายบายแล้วครับจุ๊บๆ